สวัสดีค่ะ แม่กิ่งให้ดูทองหยด ทองหยดกับพี่ทองก้อนเล่นกัน พอดีแม่กิ่งเห็นลูกๆชอบมุด มีเวลาแม่กิ่งก็เลยจัดเคลียร์ของออกจากในตู้ค่ะ ก็เลยให้กลายเป็นที่เล่นของพวกเขาไป แต่ตอนนี้พี่ทองก้อนกับทองหยดเล่นกันอย่างมีความสุข แย่กันค่ะสองพี่น้อง แย่กันแยบกัน เมื่อกี้ก็เล่นกันคึกคักคึกคักข้างนอกค่ะ กระโดดโลดเต้นกันสนุกสนาน วันนี้เป็นวันอะไรก็ไม่รู้ของเขา เขาคึกกันมากเลยค่ะ คึกกระโดดกัน ส่วนกลุ่มนี้ก็เล่นกันเบาๆ อยู่ข้างนอก ดูความสุขของทองหยด นอนกิ้งไปกิ้งมาเล่นอยู่คนเดียวข้างใน วันนี้ไม่มีกล่องเล่นแล้วนะลูก เพราะว่าแม่เอากล่องใส่ของไปเก็บละ เคลียร์พื้นที่ให้พวกหนูได้นอนเล่นในนั้นกัน ชอบค่ะ ชอบมุด ยิ่งเราปิดเขาจะยิ่งชอบ เราปิดกั้นเท่าไหร่เขาจะยิ่งชอบมุด แม่กิ่งก็เลยเคลียร์พื้นที่ให้มุดกันซะเลยทีนี้ ก็จะไปนอนตีลังกากันอยู่ในนั้นนะคะ อะไรที่เป็นความสุขของลูกเราทำได้เราก็ทำ จัดให้ทุกอย่างเลยค่ะ มีบางท่านบอกว่าดูแม่กิ่งรักเด็กๆมากเลย ใช่ค่ะ แม่กิ่งรักพวกเขา แม่กิ่งเลี้ยงพวกเขาแล้วก็รักพวกเขา และแม่กิ่งก็คิดว่า เอฟ ซี ทุกท่าน ที่คอยติดตามกันมาตลอดก็คงจะรักเด็กๆเหมือนกันค่ะ เห็นเขามีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข กินอิ่มนอนหลับเล่นได้กันแบบนี้ พวกเราก็มีความสุขค่ะ ดูดู ดูความสุขของนาง ไม่ว่าจะเป็นแม่กิ่งเองหรือว่า เอฟ ซี ทุกท่าน เห็นเด็กๆมีความสุขเราก็คงจะมีความสุขกันค่ะ แม่กิ่งก็เชื่อว่าทุกท่านก็คงอยากจะเห็นแต่ภาพที่เด็กๆเขามีความสุข คงจะไม่อยากเห็นภาพที่เด็กๆเขา เจ็บป่วย ดู ดูแล้วเราก็รู้สึกหดหู่ค่ะ เนี่ยค่ะ ดูเขา ลีลาเยอะวันเนี้ย ตั้งแต่แม่กิ่ง หายจากโควิดค่ะ หายป่วย พอแม่กิ่งเหมือนกับว่าแม่กิ่งก็ คึกคักมากขึ้น ลูกๆเขาก็มีความคึกคักตามค่ะ พอเราไม่สบายห่อเหี่ยว ลูกๆก็ห่อเหี่ยวตาม พอแล้วเหรอลูก หาทองหยด ทองหยดพอแล้วเหรอลูก ฮะ ไม่ไปเล่นในตู้แล้วเหรอลูก อืม เออ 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 มาคึกคักกับริบบิ้นต่อ คึกคักกับริบบิ้นต่อ ไม่เอา สองหนุ่มไม่เอาลูก เล่นริบบิ้นคนเดียวค่ะ เมื่อกี้สองหนุ่มของเรามีการขู่กัน พี่ทองแท้ ทองแท้กับทองหยิบ แม่ต้องจับแยก ไม่ต้องเดินหากันนะลูก ไม่ต้องเดินหาน้องนะ ทองแท้นะลูกนะ ทองแท้จะได้ไม่ต้องอยู่ในกรงไงลูก เล่นกันอยู่ข้างนอกนี่แหละ ถ้าแม่กิ่งนั่งอยู่แม่กิ่งก็จะให้เขาอยู่ข้างนอกค่ะ เขาก็จะมีเดินหากันบ้าง ก็ค่อยจับแยก เพราะว่าเขาจะไม่ใช่แบบว่าเจอหน้ากันแล้วก็วิ่งใส่กันเลยไม่ใช่ เขาก็จะมีนั่งขู่กันสักพัก ถ้าจับแยกแล้วก็แยกไม่เป็นไร หนุ่มหล่อประจำบ้านของเรา เกเรทั้งคู่ ส่วนสาวๆก็เล่นกันได้ตลอดค่ะ อืม อ่ะ เล่นอะไรคนเดียว หืม เล่นคนเดียวเหรอลูก อ๋อ เล่นคนเดียว ไม่สนใครแล้วใช่ไหม เล่นคนเดียวใช่ไหม เออ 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 เห็นมือแม่เป็นไม่ได้เราเนี่ย คว้ามือแม่ตลอด หืม หืม อะจิ้ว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  อะจิ้ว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  ไม่ต้องยุ่งกับพี่นะ ทองหยดนะ พี่ทองแท้ขอแต่งตัวก่อนนะ ส่วนคู่นี้ก็ไม่ต้องมุดอุโมงค์หากันนะลูก ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างอยู่นะลูก สองหนุ่มของแม่เนี่ย ไม่ต้องมุดอุโมงค์ขู่กันนะ เออ มามาทองหยิบมาหาแม่มา เร็วๆมาลูกมา มาเร็วมาหาแม่